สวัสดีครับ มาพบกับผมบูม Art Story นะครับใน อี พี ที่ เก้า นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาสาธิตนะครับ หรือว่าสอนนะครับ การวาดเจนอสนั่นเองนะครับ ในเรื่อง One Punch Man นะครับผมเป็นคู่หูหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของไซตามะของเรานั่นเองนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการวาด portrait ครึ่งตัวออกแบบ character design เช่นเคยนะครับผม จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวลองไปรับชมกันเลยครับผม
ผมทำ footage หายไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนช่วงวาดโครงหน้าแล้วก็การวาดเส้นผมนะครับหลักการของคลิปนี้นะครับก็คือการตวัดนะครับเส้นให้โค้งนะครับ ตวัดเส้นให้โค้งที่สุดนะครับ แล้วเราก็นะครับลงเส้นให้หนักแน่นนะครับ สังเกตว่าผมเนี่ยมันจะออกมาจากจอมนะครับ จอมก็คือจุดกึ่งกลางของ กะโหลกศีรษะนั่นเองนะครับการวาดเจนอสของผมเนี่ยผมมันก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เลยจะตวัดเส้นแบบเร็วๆเลยนะครับอ่าต่อมาก็มาเริ่มวาดใบหน้านั่นเองนะครับ ใบหน้าเนี่ยนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ดู reference บ่อยๆ นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราต้องเก็บรายละเอียดของใบหน้าซึ่งที่ถูกทำลายแล้วนะครับอ่าเจนอสนะครับมนุษย์ไซบอร์กนะครับ ก็ต้องมาวาดส่วนที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ การลงรายละเอียดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดู reference บ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีจุดไหนที่เปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติมเองได้นะครับ ไม่ต้องยึดติดกับ reference มากนะครับ แต่ต้องดูบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ได้สัดส่วนที่สวยงามนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับการวาดเจนอสของผม แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ท้ายคลิปนะครับ โอเคนะครับ นี่คือการวาดเจนอสก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วมาเจอสรุปท้ายคลิปครับผม
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การสาธิตนะครับ การวาดเจนอสนั่นเองนะครับ หลักการก็เหมือนเดิมเลยครับ step ง่ายๆคือวงกลมนะครับ วาดเส้นแกน แบ่งเส้นดวงตานะครับ แล้วก็ใส่กล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ อ่า trick สำคัญในวันนี้ครับที่ผมสอนนะครับ คือผมสาธิตดูคือการวาดเส้นผมนะครับ ก็คือการตวัดนั่นเองนะครับน้องๆ การตวัดเส้นให้คมที่สุด แล้วก็ดู reference บ่อยๆ นั่นเองนะครับ เราสามารถเติมเองได้แต่งเองได้นะครับ เพื่อไม่ให้ ผลงานของเรามันไปซ้ำกับ reference หรือว่าเราสามารถใส่ไอเดียของเราเข้าไปได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตการวาดอย่างเดียวนะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับผมจะทำเป็น part แยกนั่นคือ เก้าจุดสอง ก็คือตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีภาค part ถัดไปอีกก็คือสีไม้ง่ายง่ายนิดเดียวนะครับ อ่าก็อาจจะต้องใช้เวลา นานหน่อยนะครับในการ ในการตัดต่อในการอะไรก็ยังไงก็ขอให้น้องๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อ่าก่อนจากกันไปนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่มากดไลค์กด อ่ามาคอมเมนต์นะครับ ทั้งติชมให้กำลังใจแล้วก็ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมก็ชอบแล้วก็อยากจะฝึกนะครับทำเป็นบล็อกเพื่อเตือนความจำตัวเองว่าเออผมก้าวมาถึงจุดไหนแล้วนะครับ ของขั้นบันไดการฝึกฝนนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ แล้วมาติดตามชมว่า ผมจะวาดรูปอะไรต่อไปในการฝึกนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ